ขอดูด กินให้หมด กินให้หมดจะได้โตไวๆกินให้หมดเลยเออ งามันติดอะไรมันติดโต๊ะงำอร่อย โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมนะและตอนนี้ก็อยู่กับผมก้องเอเทมซีนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ V แล้ววันนี้เราก็อยู่ใน mod ของ Siren Head แต่ว่าอยู่ในร่าง Among Us พอไปอยู่ในร่างนี้มันน่ารักมากเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปหาอาหารกันนะครับทุกคนครับ เราคือเปรตหัวลำโพง สิ่งที่เราจะต้องกินนั้นก็คือเนื้อมนุษย์ ไอพี่ชายขอยืมรถหน่อยได้ไหมพอดีจะเข้าไปในเมืองอะนะหรือไม่ก็นั่งไปด้วยกันก็ได้ เอาไม่ต้องเหรอไงพี่ชายเอา ไปไหนแล้วอะไปไหนกลับมาก่อน อันนี้น่าจะเป็นอาหารมื้อแรกของเรานะครับ ทุกคนครับวับ หวัดดีจ้าเอ๋ บุ๊บ จ้าเอ๋ เอาไปไหนละ บุ๊บมาเล่นกันเถอะ อาจารย์เอ๋ <laughs> ฮึบ อาจารย์เอ๋ เสร็จแน่ นี่แหละ เอาตายเฉยเลย เนื้อมนุษย์ที่เราต้องการนั้นมันต้องเป็นเนื้อสดๆที่ยังมีชีวิตอยู่ไอ้ขอยืมรถลุงก่อนแล้วกันนะแถวนี้มันมีแต่รถคนสัญจรไปสัญจรมาไหนขอลองขึ้นรถหน่อยดิเป็นยังไงวะไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ <laughs> ทำไมมีโทรโข่งขึ้นบนรถมาเนี่ย อาพอไปพี่น้องด้านในนะครับผมนะฮะขอบอกสายโบกนะครับวันนี้เราบริการนะฮะรถกับข้าวถึงที่แล้วนะครับผมนะฮะใครอยากได้อะไรก็ดูที่หลังรถได้เลยนะครับผมนะฮะอาหารของเรานั้นสดสะอาดจากตลาดสดเลยนะครับผมขอบอกสายโบกกันได้นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมถูกๆครับลดราคาให้พ่อพี่น้องได้มาเลือกและจัดสรรกันนะครับผมนะขอบอกสายโบกครับกับข้าวครับกับข้าว เขาขายส้มและผลไม้พี่ชายส้มโลแล้ว กระเด็นไปไหน <laughs> เอากลับมายืนดูดบุหรี่เฉยเลย เฮ้ยเพราะอย่างนั้น ขอหม่ำก่อนแล้วกัน เฮ้ยกินอย่างนี้เลยเหรอตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนเลยเมื่อกี้นี้ได้กินไปคนหนึ่งแล้วก็อีกสองคนหายไปไหนละอุตส่าห์เจอเหยื่ออันโอชะโอเค เราไปที่อื่นกันดีกว่าครับทุกคนครับมุดไปเออนี่ไงเจอละสวัสดีพี่สาวมายืนทำอะไรตรงนี้เหงาไหมจ้าเรามาเล่น อาจารย์เอ๋ อะความรู้สึกพี่สาวตกใจช้าเกินไปหรือเปล่าขอดูดมัมมัมหน่อยละกัน ดู <laughs> เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหมขอดูด กินให้หมด กินให้หมดจะได้โตไวๆกินให้หมดเลยเออ เออโอ้โห <laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับด้านหน้ายังไงยังไงเอาเอาอะไรของลุงเนี่ยฮะอะไรของลุงเดินมาแล้วแบบมาเตะผมอย่างนี้เฉยๆเลยล่ะผมทำอะไรผิดนี่นะขอหม่ำก่อนแล้วกันแล้วตรงนี้เฮ้ย มีคนถูกทำร้ายไอ้นี่เป็นโจรแน่เลย ดูดก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โหดูดผิดขอโทษขอโทษผมจะดูดไอ้ตัวนี้หม่ำก่อนแล้วกันล่ะครับผม หม่ำก่อนแล้วกันเอาละเรื่องนี้จะต้องสงบลงจะต้องไม่มีใครเห็นจะต้องไม่มีใครเห็นเราเก็บหลักฐานก่อนเก็บหลักฐานก่อนตำรวจมาหม่ำก่อนหม่ำตำรวจหม่ำตำรวจก่อนหม่ำตำรวจก่อนไปแล้วครับผม ไปแล้วเด้อยังอีกตำรวจขอหม่ำตำรวจก่อน หม่ำตำรวจก่อนไปแล้ว จูดเอาติดกำแพง <laughs> ดู <laughs> ดูดติดกำแพง <laughs> ตูดติดกำแพงโอ้ยโอ้ยตำรวจมาเยอะแล้วโอเคเดี๋ยวมีคนเห็นเรามากกว่านี้ไม่ได้เราต้องมุดพื้นครับทุกคนครับ อ้าวงงดิเอ๊ะเมื่อกี้นี่มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนแล้วอะเอ๊ะนั่นน่ะสิฉันก็ว่ามันอยู่ตรงนี้นะมันหายไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยล่ะหรือว่ามันจะอยู่ข้างล่างวะไหนขอไปดูด้วยเฮ้ยมันจะเจอร่องรอยอะไรสักอย่างตรงนี้หรือว่าเราจะหาไม่เจอหรือเธอไม่มีหรือยังไงไม่มีใครอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋มา หายไปแล้วหายไปไหนแล้วแล้วจะยังไง อาจารย์เอ๋ หม่ำก่อนละกัน ขอหม่ำตำรวจก่อนละกัน หม่ำเข้ามา หม่ำ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันหมุนติ้วอย่างนั้นน่ะทำไมมันหมุนอย่างนี้วะเนี่ยขอหม่ำก่อนละกัน หม่ำเข้าไปขอกินให้หมดจะได้โตไวๆหม่ำเข้าไป หม่ำ อร่อยเฮ้ยไอ้ไอ้รถคันนี้ขี่เร็วรถคันนี้ขี่เร็วขี่เร็วไม่ได้นะโอเคอิ่มอร่อยอิ่มอร่อยยิ่งกว่าบุฟเฟ่เมื่อคืนซะอีกขอขึ้นมอเตอร์ไซค์ก่อนนะขึ้นได้ไหมเฮ้ย <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยขับมอเตอร์ไซค์ไปดูดไปได้ไหมขอดูดดูดได้ไหมดูดดูดไม่ได้ แต่เมื่อมันดูดไม่ได้เราก็ไปดีกว่าครับทุกคนครับรำคาญตำรวจเราไปที่ที่มันไม่มีคนดีกว่าตรงนี้น่าจะได้ตำรวจมาอีกแล้วล่ะขยันมาดูดก่อนแล้ว <laughs> ดูดก่อนแล้วอร่อย ดูด ไอ้ใครยิงมันยิงมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนมีคนยิงเอ๊ะเอ๊ะอ๋อหรือว่ามันยิงอยู่ในท้องเราวะเนี่ย มันไม่มีใครยิงแต่มันมีคนยิงหมายความว่ายังไง ดูดก่อนละกันไปดีกว่าครับไปจากตรงนี้กันนะครับทุกคนครับหวัดดีลงอืมมาต้อสาวอยู่เหรอ ดูดบุหรี่ด้วยขอโทษนะผมไม่ค่อยชอบคนดูดบุหรี่นะของงำก่อน อะ ทำไมป้าแยกร่างวะเนี่ย <laughs> ไอ้ตำรวจนี่ก็ตามซะเหลือเกิน เลิกตามได้ไหมมาไหนละไอ้ลุงเมื่อกี้นี้ดูดบุหรี่ต่อหน้าผมมันไม่ดีนะมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยป้าขอแอบกินใต้สะพานก่อนเลยแล้วกันสวัสดีเฮ้ยเราต้องไปแบบผีๆฮะเพราะว่าเราเป็นผีอะไรดูดงำก่อนแล้วกัน บุ๊บบุ๊บ ชอบกินคนขี่มอเตอร์ไซค์ครับทุกคนครับ เงียบเขาไว้เราจะจ้าเอเขานะฮะในอีกสามสองจ้าเอ <laughs> เอางงงงดิงงดิไม่ไปต่อแล้วขอดูดก่อน <laughs> ดูดก่อนแล้วกัน <laughs> ไปครับในสุดตำรวจก็ตามเราไม่ทันนะครับทุกคนครับจริงๆผมก็ลืมบอกว่านอกจากผมจะมุดดินได้แล้วผมยังสามารถลอยได้นะครับทุกคนครับเพราะว่าเราเป็นผีนั่นเอง อืมบุบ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 โอ้แรงแรงเกินแรงเกินเราเจอเหยื่อของเราละมอเตอร์ไซค์ชอบชอบ <laughs> ดูดู โหดเกิน ดูด <laughs> เมื่อกี้เองชนใช่ไหมฮะมีประกันเปล่าเรียกเรียกประกันมาเลย รู้เปล่ามอเตอร์ไซค์แต่ละคันซื้อมามันแพงขนาดไหนฮะ นายมาชนแบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะ ขอขอกินก่อน <laughs> พูดมากสองหงอนไก่เนี่ยพี่ไปทำร้านไหนมาพอดีอยากทำด้วยอ่ะเขาไม่ได้เรียกหงอนไก่เขาเรียกว่าโมฮอค แต่มาดูเหมือนหงอนไก่ไม่เรียกหงอนไก่ล่ะเขาเรียกว่าโมฮอคหงอนไก่โมฮอคหงอนไก่ โมฮอคหงอนไก่โมฮอค ดูดดูดเข้าไปดูดเข้าไป <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมีคนแตกตื่นแล้วครับตรงนี้พี่ไม่วิ่งกับเขาล่ะนี่เขาวิ่งกันไปนู่นแล้วนะผมเป็นผีนะพี่พี่จะไม่วิ่งหน่อยล่ะ พี่ไม่กลัวผมล่ะผมนับหนึ่งถึงสามพี่วิ่งนะถ้าพี่ไม่วิ่งผมกินนะผมกินพี่นะ หนึ่งสองสามงา งามันติดอะไรมันติดโต๊ะงำ อร่อย ดู ดูดอร่อย ดู ดูด ดูดเข้ามาอร่อย งำ ดูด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 ได้ไหมดูดดูด ดูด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 ขยายวงกว้างขยายวงกว้างดูด <laughs> จากพวกมนุษย์ อร่อย อร่อยจังเลยอิ่มแป้เลยวันนี้ดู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 ดยันรถเลยเฮ้ยมีฮอมามีฮอมาแบบนี้ ไป ปุ้ม <laughs> โหดเกินโหดเกินไปไหมเนี่ย ไปครับหมุน อะไรหน่วยสวัสดเหรอหน่วยสวัสดเหรอดูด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 ขยายดูดกินให้หมดกินขยายกิน กินให้หมดกินกินกิน จมไปซะ <laughs> จมไปซะจมไปให้หมดอิ่มแป้เลยวันนี้ อิ่มแป้เลย <laughs> ว้าวไปดีกว่า อ่าโอเคครับผมนะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับไอ้เจ้า mod Siren Head ตัวนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ก้องทิปซี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น mod อะไรนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม